พี่น้องเอ๋ย บุญแบ่งชั้นปั้นปอนมาพบ บารมีภายลุนจั่งได้เวียนมาพ้อ บุญมีได้เป็นนายได้ใช้เพิ่นพี่น้องเอ๋ย คันว่าบุญบ่ให้เขาสิใช้ตั้งแต่เรา บุญบาปนี้เป็นคู่คือเงา เงามันไปตามเราคูซุวันบ่มีเว้น คันเราพามันเล่น พามันเต้นแอ่นพี่น้องเอ๋ย พามันแอแอ่นฟ้อน เงานั้นกะแอ่นนำซั้นแหล้วครับผมครับผม มือสิบนิ้วคุลูคีรีคือกล้วยหน่วยหวี กราบคารวะอีพ่ออีแม่ เฒ่าแก่บ้านเฮา อ้ายชายพายยาม น้องนุ่งถุงปุ๋ยสู่คู่สู่คนครับผมครับผม ครับผู้ข้านะครับบ่าวอีสานไกลบ้านโตน้อยๆปากแปะๆเว้าเป็นๆท่าตะเว็นตกดินแล้ว นี่ละแนวนำเสื้อเกียดังวีกหากินหมากสีดาเหิมพี่น้องเอ้ย เซิญกำพุ้นกำพี้กินแล้วกะแซวหนีซั้นดอกว่าซั้นดอกว่า สำหรับมื้อนี้ครับผู้ข้าขออนุญาตบาดคำครับ มารายงานตนรายงานโตกับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับมื้อนี้ครับผู้ข้านะครับกะสิรวบรวมบรรยากาศนะครับ การเลี้ยงกบนะครับพี่น้องมาเว้ามาจากับพี่น้องป้องปายนะครับ ตามประสาคนผู้ให้กินข้าวบ่ายกบซั้นดอกว่าผู้ข้ากะได้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับผู้ข้านะครับมองว่าอาชีพการเลี้ยงกบเนี่ยเป็นอาชีพที่น่าสนใจ และก็โดยธรรมชาติของกบนะครับผู้ข้าก็มองว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายครับพี่น้องเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในปัจจุบันนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกกบนะครับ เป็นฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เพื่อขายลูกกบเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างหาง่ายนะครับ หาหาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็หาได้ในหลากหลายพื้นที่นะครับ หลากหลายพื้นที่ หลากหลายภูมิภาค ผู้ข้าเองก็เลยมีความสนใจครับว่า เอ๊ะ ถ้าผู้ข้านะครับ ไปซื้อลูกกบน้อยมาเลี้ยงเนี่ยครับ แล้วสิเอามาเลี้ยงในกระชังบกนะครับ แบบผู้ข้าเคยได้มีโอกาสนะครับ ไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกับพี่โตนะครับ ที่อยู่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งไปเห็นพี่เพิ่นเลี้ยงกบนะครับ ในกระชังบกนะครับ แล้วเพิ่นก็เลี้ยงสบายๆครับ อันนั้นเพิ่นเลี้ยงเพิ่นให้อาหารอาทิตย์ละเทื่อ แต่ว่าเพิ่นเปิดไฟล่อแมลงให้กินนะครับ ซึ่งเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ได้ไปเห็นเพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นก็มีความสุข ก็เลยผู้ข้านะครับ ก็เลยได้ต้นแบบครับ แบบนั้นล่ะครับมา ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าผู้ข้านะครับซื้อกระชังบกไปสักผืนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสวนกล้วยนะครับอยู่บ้านนะครับสวนน้อยๆอยู่สวนหนึ่งแบบก็อย่าไปเชิงว่าเอิ้นว่าแบบสวนกล้วยคล้ายๆคือปลูกไว้กินพี่น้องนะครับกับปลูกกล้วยเฮ็ดอยู่ในสวนครัวนะครับเป็นสวนครัวมีข่ามีตะไคร้มีใบบักกูดมีบักนาวนะครับมีต้นกล้วยอยู่ สี่ห้า ต้นนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าปล่อยไว้ซื่อๆนะครับปล่อยไว้ซื่อๆมันก็ได้ประโยชน์แค่การปลูกกล้วยนะครับปลูกตะไคร้นะครับแล้วก็ปลูกพืชหมุนเวียนธรรมดาแต่ว่าถ้าผู้ขานะครับอาศัยร่มกล้วยนะครับที่มันเป็นร่มเงาโดยธรรมชาตินะครับพี่น้องโดยเอากระชังบกนะครับไปปลูกไว้แล้วก็ไปเลี้ยงลองเบิ่งดูว่ากบมันสิโตบ่มันสิใหญ่บ่ซั่นผู้ขานะครับก็เลยตัดสินใจครับลองซื้อกระชังบกไปครับพี่น้องนะซื้อกระชังบกไปนะครับแล้วก็ไปหาซื้อพวกฟองน้ำนะครับที่เป็นพื้นรองเท้าแตะนะไหมครับจากที่เพิ่นนะครับอ่าเป็นวัสดุเหลือใช้แล้วนะครับลองเอาไปใส่เบิ่งว่ามันสิใช้ได้ผลบ่นะครับแล้วก็หาผักตบชวาแหน่หาผักบุ้งแหน่ครับมาทิ้งทิ้งไว้นะครับในในกระชังบกเราก็ใส่น้ำไว้แล้วก็ไปเอาลูกกบครับลงมาปล่อยลองเบิ่งนะครับกะมีคนนะครับเพิ่นเคยแนะนำผู้ค้าไว้ว่าถ้าอัตราส่วนในการเลี้ยงลูกกบนะครับโดยทั่วไปก็คือใช้พื้นที่นะครับหนึ่งตารางเมตรนะต่อกบร้อยโตก็น่าจะเพียงพอว่าซั่นครับผู้ค้านะครับได้ยินเพิ่นแนะนำจั่งซั้นครับผู้ค้าก็เลยคำนวณพื้นที่นะครับซึ่งของผู้ค้าเองนะครับพื้นที่กระชังบกของผู้ค้านะครับจริงๆตามหลักนะครับพี่น้องสองคูณสามมันก็ต้องเป็นอ่าหกตารางเมตรนะครับแต่ว่าผู้ค้าก็บ่กล้าซื้อกบมาหลายเพราะตอนแรกก็กังวลเรื่องความหนาแน่นครับพี่น้องก็เลยซื้อมาสักห้าร้อยโตครับพี่น้องก็เลยไปหาลูกกบมาได้ห้าร้อยโตก็เลยลองเอามาเลี้ยงนะครับแล้วก็ติดตามผลนะครับปรากฏว่าจากการเลี้ยงครับพี่น้องกบนะครับก็ถือว่าอยู่สบายเพราะว่ากระชังเนี่ยผู้ค้าก็ตั้งไว้เป็นที่กลางแจ้งครับพี่น้องที่กลางแจ้งนะครับโดยอาศัยต้นกล้วยนะครับที่ผู้ค้าว่ามันมีอยู่สี่ต้นนั่นแหละครับอาศัยต้นกล้วยครับเป็นร่มเงาให้กบปรากฏว่าพอกบไปอยู่อีหลีครับพี่น้องกบก็สามารถอยู่ได้สบายๆนะครับนอกจากนั้นนะครับโดยธรรมชาติครับเมื่อมีผักตบชวาหรือพืชนะครับพืชน้ำครับพี่น้องอยู่ในกระชังนะครับกบนะครับกะสิไปซ่อนโตครับพี่น้องอยู่ตามร่มเงานะครับอยู่ตามซอกนะครับตามมุมนะครับดังนั้นเมื่อเวลาเฮาให้อาหารนะครับให้อาหารกบก็สิออกมากินอาหารกันพอกินแล้วครับกบก็สิหลบนะครับก็สิเข้าไปหลบอยู่ตามซอกนะครับตามมุมตาม ช่องต่างๆครับพี่น้อง ซึ่งผู้ขาเบิ่งแล้วนะครับก็น่าจะเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของเขานะครับ พฤติกรรมธรรมชาติของเขาแล้วก็สังเกตว่ากบเองก็มีความสุขดีครับพี่น้อง แต่บัดนี้ลองไปเทียบนะครับ ลองไปเทียบว่าถ้าธรรมชาติของกบเนี่ยนะครับ นอกจากว่าเขานะครับอาจจะมีการตายนะครับไปบ้างในการเลี้ยงนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งครับที่สำคัญครับพี่น้อง การที่เราเลี้ยงกบนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับลองสังเกตเบิ่งดีๆครับ ถ้ามีกบตัวใหญ่ๆครับ ตัวใดที่เลี้ยงไปพร้อมๆกันแล้วมันใหญ่กว่าหมู่แบบใหญ่เกินไปครับพี่น้อง คือบ่แม่นใหญ่ธรรมดาเดะ บ่แม่นใหญ่แบบเกาะกลุ่มกันไป แต่มันคือมันตัวที่มันใหญ่โดดๆขึ้นมาเลย กบตัวนั้นล่ะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับ ในรูปที่ผมเฮ็ดรูปมือชี้ไว้ มันสิมีกบตัวใหญ่ๆ ถ้ามันใหญ่กว่าหมู่ มันสิกินหมู่ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องนะครับเห็นกบลักษณะจั่งซั้นนะครับ พี่น้องจับแยกออกมาเลี้ยงจากหมู่ได้ก็ดีครับ หมายถึงว่าถ้าจับแยกออกมาเลี้ยงจากหมู่ได้ก็ดี แต่ว่าถ้าพี่น้องจับมาเลี้ยงบ่ได้นะครับ ก็ใช้วิธีการคือมีโอกาสก็ไปเบิ่งแยงดู๋ๆเอาพี่น้อง แล้วก็ก็พยายามเอาไม้หรือหยังก็ได้ครับ บ่แม่นไปตีกบให้มันตายครับ คือเอาไปเคาะนะครับ ไปไล่มันออกจากกัน แล้วก็ที่ผู้ขาสังเกตอีกตัวอย่างหนึ่งครับพี่น้อง สิสังเกตว่ากบที่มันอยู่รอบๆข้างกันนี่ครับ มันก็บ่สนใจครับ มันบ่สนใจเดะ ที่หมายถึงว่ากบ กบตัวใดตัวหนึ่งถูกกินนะครับ ถูกหมู่กินไป มันก็สิบ่สนใจ บ่แตกตื่นนะครับ มันก็สิอยู่เฉยๆแบบคือจั่งบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง ดังนั้นน่ะพี่น้องต้องคอยเอาใจใส่นะครับ ต้องคอยเอาใจใส่ มันบ่คือจั่งที่เราเคยเห็นว่างูไปกินกบไปกินเขียดเนาะ เวลางูไปกินกบกินเขียดเราก็สิได้ยินเสียงมันร้อง แต่ว่ากบกินกันพี่น้อง มันบ่ร้องครับ มันบ่ร้อง มันเงียบ มันเงียบเลยครับ คือจากที่ผู้ข้าสังเกตเบิ่งนะครับ พฤติกรรมธรรมชาติพี่น้องเห็นกบตัวนี้เนาะ เวลากบน้อยกระโดดไปเนี่ยครับ กบตัวใหญ่ครับ มันสิงับพี่น้อง มันสิอ้าปากงับขาครับ งับขาหลังครับ งับไว้ก่อน ได้ข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็อย่าครับพี่น้อง จากนั้นมันงับไว้แล้วนะครับ มันก็สิค่อยๆนะครับ ขยับปากมันนะครับ ดึงกบตัวน้อยน่ะเข้ามา ถ้ากบยังดิ้นสู้อยู่ครับ มันก็สิคาบไว้ คาบไว้จนกว่ากบตัวหน้านะครับสิเริ่มเบิดแรงไปนะครับ จากนั้นมันก็สิค่อยๆอ้าปากมันดึงกลับมาแล้วก็ เลยมีการขยับปากนะครับ ดึงขยับแบบเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะครับพี่น้อง เอิ้นว่าเขมือบบ่ครับ ค่อยๆดึงเข้า ดึงเข้า ดึงเข้ามานะครับ ผู้ข้าสังเกตนะครับ จากมันคาบขาหลังนะครับ ผู้ข้าสิสังเกตว่ามันสิปล่อยกันบ่ กบน้อยสิดิ้นเอาตัวรอดได้บ่ แต่มันก็เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติเนาะพี่น้อง ก็คือว่าสัตว์ตัวน้อยนะครับก็ย่อมแรงก็สู้ตัวใหญ่บ่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวน้อยก็ดิ้นสู้บ่ไหว พอดิ้นเมื่อยแล้วนะครับ ก็สิพยายาม พยายาม อยู่นิ่งๆกบใหญ่นี่ก็สิกลืนครับก็สิใช้วิธีการกลืนดึงเข้าดึงเข้าดังนั้นนะครับถ้าพี่น้องเห็นนะครับ พฤติกรรมแบบเนี้ยครับพี่น้องต้องซอยครับต้องซอยเท่านั้นครับคันพี่น้องบ่ซอย มันบ่ปล่อยกันพี่น้องโดยพี่น้องสิหาไม้ก็ได้ครับมามาเคาะนะครับหรือมาไล่ครับไล่ให้กบอะมันตกน้ำพี่น้องให้มันตกน้ำไปเลยครับถ้ากบมันตกน้ำไปแล้วครับพี่น้องมันสิปล่อยกันโดยธรรมชาติครับเท่าที่ผู้ข้าเห็นนะครับแต่ว่ามันมันอยู่บนทุ่นลอยนะครับทุ่นลอยที่เฮาเฮ็ดไว้ให้กบมันอยู่เนี่ยนะครับมันอยู่บนบก ว่าพี่น้องเห็นมันกินกันนะครับพี่น้องก็เอาไม้ครับมาไล่นะครับไล่หรือปัดให้กบอะมันตกน้ำไปด้วยความตกใจมั้งครับผู้ข้าสังเกตมันก็สิคายนะครับกบตัวใหญ่ก็สิคายตัวน้อยและตัวน้อยก็สิลอยน้ำนะครับว่ายน้ำหนีไปอันนี้ก็เป็นอีกพฤติกรรมธรรมชาติอีกอย่างนึงนะครับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงกบครับก็สิเห็นว่าโดยธรรมชาติแล้วที่เราเคยได้ยินแต่ว่ากบมันกินกันกบมันกินกันนะพี่น้องมันกินกันอีหลีครับมันกินกันอีหลีดังนั้นพี่น้องก็ต้องคอยระมัดระวังเพราะว่าถ้าพี่น้องนะครับบ่เอาใจใส่นะครับบ่คอยสังเกตกบตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็บ่มีการจับกบตัวใหญ่ๆนั่นออกไปนะครับมันก็สิกิน หมู่ ได้หลายโตนะฮะกินกันเบิดก็ได้นะครับกบแต่ว่าอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่ท่านผู้รู้นะครับก็แนะนำว่าเลี้ยงกบอย่าให้อดอาหารว่าซั่นครับอย่าให้อดอาหารให้มันกินอาหารได้เต็มที่ให้มันอิ่มไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการกินกันแต่ว่าผู้ข้าสังเกตครับบัดนี้ จากการให้อาหารดูๆให้อาหารเรื่อยๆก็อย่าครับแต่มันก็ยังมีธรรมชาติของกบบางโตคือเก่าพี่น้องที่เป็นกบตัวใหญ่ครับก็สิรังแกกบตัวน้อยก็คือก็สิก็สิกินกบตัวน้อยดังนั้นพี่น้องก็ต้อง ระมัดระวังนะครับในการเลี้ยงนะครับต้องศึกษาเบิ่งธรรมชาติของเขาประกอบนะครับแล้วก็ถ้าที่ผู้ข้าบอกอะครับสามารถแยกกบตัวใหญ่ออกจากกบตัวน้อยได้ก็จะเป็นเรื่องดีครับพี่น้องก็คือจะบ่ได้สูญเสียกบที่มันตัวน้อยกว่านะครับเนื่องจากว่ากบตัวใหญ่ก็สิ บ่ได้ไปกินมันนะครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะครับที่ผู้ข้าสังเกตเห็นชัดเจนเลยครับพี่น้องคันพี่น้องบ่อยากเปลี่ยนน้ำดูนะครับบ่อยากให้น้ำเสียนะครับก็ เราสามารถนะครับใส่จุลินทรีย์โดยธรรมชาตินะครับหรือ อี เอ็ม นะครับพี่น้องที่เราหมักกับกากน้ำตาลนะครับหรือหมักกับกากน้ำตาลกับพืชสดนะครับไว้นะครับเพื่อขยายเชื้อของ อี เอ็ม เองนะครับแล้วก็เอามาลงในบ่อเฮานะครับถ้าพี่น้องนะครับสามารถเฮ็ดได้เอามาลงในบ่ออาทิตย์ละเทื่อได้จังซี้ครับก็สิสามารถซอยนะครับสามารถซอยเรื่องของการบำบัดน้ำเสียได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มี ผู้รู้นะครับหลายๆท่านท่านก็บอกว่า วิธีการก็คือเฮ็ดกระชังครับพี่น้องให้ส่วนหนึ่งเป็นน้ำ นะครับให้ส่วนหนึ่งเป็นเป็นกระชังบนบกเป็นแห้งๆนะครับ แล้วก็สามารถให้อาหารนะครับไว้บนทุ่นลอยได้นะครับก็สิสามารถ เฮ็ดให้ปัญหาเรื่องของน้ำเน่าเสียเนี่ยนะครับลดปัญหาลงได้หลายเลยทีเดียวนะครับ จั่งใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่า ความเหมาะสมนะครับกับพื้นที่นะครับสภาพแวดล้อมที่พี่น้องอยู่นะครับมันเอื้ออำนวยจั่งใดนะครับก็ลองพิจารณาลองตัดสินใจลองเบิ่งแต่ว่าโดยผู้ข้าเองเนี่ยนะครับ ได้ทดลองเลี้ยงนะครับพี่น้องได้ทดลองเลี้ยงกบแต่ว่าเลี้ยงคือผู้ข้าบอกครับหาประมาณห้าร้อยโตนะครับไว้ ในสวนครัวนะครับไว้เป็นอาหารนะครับไว้เป็นอาหารไว้กินในครัวเรือนนะครับปรากฏว่ากบเนี่ยครับพี่น้องเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงง่ายถ้าเรามีอาหารให้เขากินได้ดีๆก็เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับโตดีครับพี่น้องใหญ่ดีนะครับดังนั้นก็ลองฝากพี่น้องป้องปายเบิ่งสำหรับคนที่มีพื้นที่นะครับ ในบ้านนะครับในสวนนะครับเหลือเล็กๆน้อยๆพี่น้องนะครับก็สามารถ เลี้ยงพวก กบนะครับไว้เป็นอาหารโปรตีนในครัวเรือนได้นะครับซึ่งผู้ข้าเบิ่งว่าถ้าพี่น้องเลี้ยงจั่งซี้นะครับก็สิสามารถลดค่าใช้จ่ายลงไปได้พอสมควรเลยทีเดียว และก็นอกจากนั้นครับที่เห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเฮาเลี้ยงนะครับวัตถุประสงค์นี่คือเฮาเลี้ยงไว้กินพี่น้องแต่ว่าปรากฏว่าเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านข้างเคียงพอเพิ่นเห็นเฮาเลี้ยงนะครับแล้วเห็นกบมันเริ่มโตใหญ่ขึ้นมาแหน่หยังครับเพิ่นก็ลางคนเพิ่นก็อยากขอไปมาขอแบ่งซื้อครับพี่น้องแบ่งไปซื้อไปป่นไปออมนะครับ ก็พี่น้องก็ก็สามารถสิมีรายได้นะครับเพิ่มขึ้นมาได้อีกทางหนึ่งนะครับโดยที่พี่น้องบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายนะครับแต่ว่าก็เลี้ยงเล่นๆนะครับเลี้ยงเล่นๆแต่ว่าผัดได้เงินอีหลีครับพี่น้องเนาะครับ พี่น้องครับเว้าจบเบิดเวลาครับสิ้นพาดบาได้ย่างลัดธงไวๆเมื่อหีจากซะแล้วผู้ขาก็ได้เนาะบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาไลพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นแห่งไลมาครับไกลขอให้ไกลแต่บ้านหัวไร่นาสวนเด้อครับเด้อไกลขอให้ไกลแต่ม่วนหมู่เฮือนกับเราส่วนว่าว่าจาเว้าสองคนเฮาอย่าได้ห่างต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านคำเว้าอย่าห่างกันสุขีมันเสมอมันเครือแก่เทิงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าคู่สุคนครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้มีโอกาสผู้ข้ากะสิหาสาระดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ครับขอได้รับความขอบพระคุณนะครับจากผู้ข้าบ่าวอีสานไกลบ้านกราบสวัสดีกราบคารวะด้วยความฮักแพงสวัสดีครับ